ดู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  เสียง เสียง เสียงไล่มาแล้วนะฝน เสียงไล่มาแล้วนะฝน เสียงลม เสียงไล่มาแล้วนะฝน เสียงลม ดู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  เสียงลม เจ้าตัวเล็กวิ่งเล่น วิ่งไปไหนนั่นน่ะ เสียง เสียง เสียงลม ดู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  เสียงลมน่ะ น่ะ ได้ยินเสียงฝนไหม ไล่มาแล้ว เอาสิ ไปแล้วไปแล้ว แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ ไปแล้ว หนูฟ้าร้องแล้ว เสียงลม บ้านไหนฝนตกเนาะ สบายใจเขาละสิ เสียงลม
บ้านไหนฝนตกเนาะ สบายใจเขาละสิ
เอาสิ ไปแล้ว ไปแล้ว แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ ไปแล้ว นู่น ฟ้าร้องแล้ว ตื่นเถอะครับท่าน
หื
เอาสิ ไปแล้ว ไปแล้ว แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ ไปแล้ว นู่น ฟ้าร้องแล้ว
บ้านไหนฝนตกเนาะ สบายใจเขาละสิ
เอาสิ ไปแล้ว ไปแล้ว แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ ไปแล้ว นู่น ฟ้าร้องแล้ว น่ะ น่ะ ได้ยินเสียงฝนไหม ไล่มาแล้ว เสียงลม เสียงลมมาแล้ว ดูลม ดูลม เอาสิ ไปแล้ว ไปแล้ว แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ ไปแล้ว นู่น ฟ้าร้องแล้ว
บ้านไหนฝนตกเนาะ สบายใจเขาละสิ
เสียงลม ตื่นเถอะครับท่าน
เสียงไล่มาแล้วนะ ฝน บ้านไหนฝนตกเนาะ สบายใจเขาละสิ
เสียงลม เสียงลมมาแล้ว ลม ดูลม เอาสิ ไปแล้ว ไปแล้ว แค่นี้แหละ แค่นี้แหละ ไปแล้ว นู่น ฟ้าร้องแล้ว
น่ะ น่ะ ได้ยินเสียงฝนไหม ไล่มาแล้ว เสียง เสียง ดู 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 ดู
เสียงลม เสียงลมมาแล้ว ลม ดูลม
ดู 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 เสียง เสียง ดู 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 เจ้าตัวเล็กวิ่งเล่น วิ่งไปไหนนั่นน่ะ เสียงไล่มาแล้วนะ ฝน เจ้าตัวเล็กวิ่งเล่น วิ่งไปไหนนั่นน่ะ เสียง เสียง เสียงไล่มาแล้วนะ ฝน เสียง เสียง บ้านไหนฝนตกเนาะ สบายใจเขาละสิ